สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวอนเกาเกาเกยไพ่ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา แม่น้องนาดา กับแม่กิตนะครับ แม่กิตล่าสุดได้เพิ่งกันได้49ออก94งวดนี้ก็ฝันอีกแล้ว ฝันว่าผู้ชายมาเขียนเลขให้ งวดวันที่16กันยายน67นะครับ เพื่อที่เขียนให้กันตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไปใจ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังและรู้ไว้นำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนที่เขียนให้กันยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ซีแฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยามาตามแนวทางของแม่จิตนะคะแม่จิตเขา94ตรงๆนะคะงวดนี้ฝันอีกแล้วจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ
นั่นตัว นี่แหละภาพภาพตัวนี้กันนั่นแหละ พอเอ็กซ์ลองเอ็กซ์เล่น้อยปวดแล้วยังขาดใจลง หมอยันแม่เป็นไร
ตอนแม่กินหน้าโอ้ยมันคือย่ามเกี่ยวเขาแต่ลม
เอ้ย ลมลานี่ลมฝน มันเป็นลมหนาวค่ะลมหนาวที่พัด
แม่จิตเขาสองงวดแล้วเปล่าร้ายมานั่งพอเวมาตามพอเวข้อมูลแม่จิตพอเดียวมาเขา94แล้วเนาะแม่เนาะ FC ว่าไปตามแม่กิจให้หน่อยสั่น ได้พากันมากกับแม่น้องกระดาช่วงนี้แม่น้องกระดาเพราะถ้าเด็กผ่าตัดมาได้ก็เลยมา ย่างขา ย่างซ้ำค่ะ
สามขา กินที่โลดเทศมีงาดำนะ
นะพี่น้องล้มล้มได้ยินเสียงมันเบาแม่งวดนี้ฝันไป โชคดีว่างวันมาหันเลขของแม่เขาอยู่เก่า
โอ้ยซื้อลอตเตอรี่4994บ่เอา เสียดายจังว่าเครียดให้เจ้าของอยู่
เอาคันเอามันก็ได้เลขกันได้เก่า
มันบ่เอา94มันเอาแต่49
ที่ว่าแม่ว่าฝันเห็นไก่สี่โตกับสอง สี่เก้าสองเก้า
เออมันถามว่าอันว่าไก่สี่ตัวแต่ละตัวมันจะขาว่า
อ่า
แม่ก็เลยว่า คัดสี่ตัวรวมกันมันก็เป็นแปดเป็นบ่ล่ะไก่มันก็เก้าแล้วก็
ค่ะ
แต่ละตัวมันจะขาก็มีสองขา มันสี่ตัวแม่ก็เลยว่านี่ไก่มันก็เก้า มันสี่ตัวเขาก็492แม่ก็เลยว่านี่กับ498แม่ก็เลยว่านี่
มันออก94เนาะแม่เนาะเขาก็ตัดให้มันทุกตัวเนี่ยเนาะมีทั้ง 94 92 98
ตัดให้เบิด 42 42เขาก็ตัดเบิด
94 92 98นี่มันออก94
94
ได้น้อยๆบ่แม่
ได้ตัวกลับตัวตรงตัวกลับก็เอา ได้49ซื้อลอตเตอรี่ไว้บ่มีเงินจะเลยหัวซ่า
บ่ค่ะ เอางวดนี้ฝันไป
ฝันก็คือจังฝันอยู่นี่ล่ะขอที่แจ้งเศร้านี่ล่ะ
ค่ะ
ฝันว่าอันผู้ชายนี่แหละผู้เก่านั่นแหละมันเคยเขียนเลขให้นี่แหละ
ค่ะ
อันมื้อนี้สิเฮ็ดให้มึงเบิ่งซั่นนะ แล้วก็อัน เราเฮ็ดอันเราคือกระดานดำจากสมัยตะเก่าเฮาพุ่น บัดนี้แล้วเลยยกขึ้น มึงว่ากูเขียนหยังแบบนี้ว่าซั่น
ค่ะ
แม่ก็เลย โอ๊ย ข่อยก็ว่าให้แม่เว้าแล้วเนาะ
ค่ะค่ะ
ข่อยก็ว่าเลข4กับเลข0กับเลข3กับเลข0แล้วแม่นบ่ มึงก็คิดเอาตัวกูก็เขียนซัดให้มึงอยู่ดิ
ค่ะ
ก็เลยว่าสิว่าเขียนให้ข่อยแม่แน่ก็เลยสิว่าแบบนี้มันเลยตื่นก่อน
อื
แต่แม่เห็นในกระดาษคือเลข
ม
เออนี่แหละมันเขียนต่อกันแบบนี้
จ้ะ
แบบนี้แล้วก็มาแบบนี้แบบนี้แล้วก็มาแบบนี้
จ้ะ แล้วแม่นะจำได้เบิ่งบ่จ้ะ
จำได้
มีตัวได้แม่
คือตอนอันนั้นแหละคือตอนอัน7667นี่แหละเพิ่นเขียนให้ข่อย
จ้ะ
แบบเดียวกัน บอกว่าสิบอกเขียนให้ไหมบ่ไม่ ท่านเมื่อก่อนเลยว่า
ฝันเราสิแจ้ง ให้ลมลม
ก็จะจำขากล้องพี่น้องเลย
กล้องไปกับลม
ขากล้องจะสั่นดอกแดกดอกแดกอยู่นี่
โอ้ยบรรยากาศแบบนี้ก็นอนกันเนาะ
โอ้ยพี่น้อง
ย่านน่ะโคตรแล้วหัก
มันมาค่ะ
ตรงเตงตรงเตงกำลังสิเข้าฟังหักไว้
โอ้ยค่ะไป
หักหลายต้นก็หัก
ถ้าแม่ตีว่าจังใด
แม่ก็บ่ตีแล้วแม่ก็ว่าโอ๊ยมันเป็นตัวแบบนี้จำได้อยู่ดอกก็เลยว่านี่
จำได้มีตัวใดแน่
ทำเลขได้คัก
มี4 0 3แล้วก็มี0เท่านี้ล่ะ
วันนี้จับคู่แม่สิจับแบบไหน
แม่ก็สิจับคันเลข3ตัวเนาะ
ค่ะ
แม่ก็สิจับ4 0 3 0 3 0 0 4 3 3ตัวตัวนึง0 4 3จับ
นี่
ว่า
เลขสองตัวมี43กับ3
กับ0 0นะ4 3
4 3 3 0แล้วก็0
แม่น
ซ้ำนี่แม่มักตัวใดเน้น
ไม่มัก03
จำได้ว่า03มันชัดข้อมูลบ่แม่
ชัดวัตถุแต่ว่าอันแม่ ว่าสิบอกเพิ่นให้เลี้ยงให้แน่ว่าสิว่าแม่เมื่อก่อน
จ้ะ
แม่ก็เลยเอามาเลี้ยงเอาแม่ก็เลยคิดว่าต้องเป็นแบบนี้แม่ก็เลยว่าแบบนี้
เราจะรับที่แบบ คือ แนวทางของแม่จิตพี่น้องเอ้ยลมจักหน่อยจักสิเฮ็ดแนวใด
จักหน่อยแล้วโลกแห้งเลยจ้ะ
ลมหลาย เอา
แห้งเลย
เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
มาจับให้
จ้ะ
สู้หมอเนี่ย แนวทางของแม่จิต
ฟิวมาแม่จ้ะ
มันปลิว
ทีนี้มันอะไรจ้ะ
ค่ะ เพิ่นว่าเลขเขียนให้เพิ่นจำได้มีเลข4มีเลข3มีเลข0นะคะก็ตี403 030แล้วก็043เลขสองตัว0330 43กับ00เพิ่นว่าเพิ่นมัก30 03วงให้คือ03เดี๋ยวโค้งสุดท้ายสิมาถามอยู่เด้อเพื่อเพิ่นมาเขียนให้ใหม่ เพื่อเพิ่นว่าตีบ่ถูก <laughs> เอามาให้ใหม่
ใหม่
หาเพิ่นย้านสิบ่เป็น
แม่นจ้ะ
ตีบ่เป็น
อย่าลืมเนาะอย่าลืม
เพราะว่าอันอ้าปากว่าสิอันไอ้ข่อยเบิ่งไม่แน่ผัดเมียก่อน
อุ้ยแม่หนูถามแม่นะแม่มาอยู่นี่แม่นอนจังเว้นจังเสียบ่
แม่นอนอยู่เฮือนที่นี่แม่ก็นอนอยู่อูอยู่มา
โอ้ค่ะแม่หนูหลับเลยอ้าวพอแล้ว
หลับตัวเย็นก็
บรรยากาศจังซี่เนาะ
เมื่อยมากแล้วก็ไปนอนอยู่อูนั่นดิผู้ใดนอนก็ไม่นอน
อาสิเฮ็ดเถียงนาใหม่เนาะเฮ็ดเถียงใหญ่ๆ
แม่ได้เฮ็ดนี่
บ่ค่ะ
บัดนี้แม่เฮ็ดบ่ได้มันเลยแช่ไว้นำแม่
เฮ็ดแม่เฮ็ดเถียงใหญ่ๆแล้วก็มีแป้นมีหยังนอนเนาะ
แฟนก็อันมีอยู่ดีเขาทุ่มยาบ้ามันเอาไปหนีหมด แบกหนีแล้วเฮาก็แบกขึ้นมาบ่ได้เฮาแฮงมันยิ่งเนาะ
จ้า
พ่อใหญ่เราก็ไปเฮ็ดแต่งานเราก็ได้หัวซ่ามาเราก็ส้นตะอูเรานอนแล้วก็แล้วก็ซากเล่าก็ดอก
แล้วเดือนนี้ไปหาหมอไปแม่
บ่ได้ไป ที่แรกว่าถึงลอตเตอรี่อันที่เก้าสิไปอยู่ซั่นว่า มันก็บ่ซื้อ94
ซื้อตั้ง49หนูว่าแม่ซื้ออยู่หนูว่าแม่บ่ซื้อแม่ซื้อเลขบ่กลับ
ถูกละ
ป๊าดลมเนาะ เสียงลมเย็นก็นั่งเข้าเปิดคลิปไป
ลบยังก็ซ่ามันก็ฟังได้คือเก่า
ถ้าเป็น
โอ้ยปู่กับย่าไว้นอนเว้นบ่
เพราะว่าอันแม่กับเบิ่งคลิปหมู่โตประจำ
จ้า แม่อยู่นี่แม่ฝันเห็นเพิ่นบ่
กดไลค์กด อัน บ่แม่บ่ฝันกับปู่กับย่าเด้อแม่บ่ฝันกับเพิ่น แบบว่าเว้าอย่างง่ายๆเนาะบ่แม่นว่าเว้าท่าเว้าท้ายปู่กับย่าอันนี้เฮาก็เว้าไปตามความจริง
จ้าจ้า
จิตเฮาบ่อันนั้นเพิ่นเข้าบ่ได้ดิ แม่เพราะว่าจิตแม่สำรวมดีดิไปไสแม่สำรวมจิตได้ดีที่สุด
จ้า แม่ก็บ่เคยเห็นตัวแม่เก็บขึ้นรถนำคือแม่น้องระดาบ่
บ่เห็นย่างนี่เห็นอยู่ เห็นย่างไปดีแล้วก็เลาะลงทงเห็นอยู่ มาฮอดก็ถามว่าบักหลาได้มาหน้าบ่ เพิ่นสิเป็นคือจังลูกชายแม่
จ้า
อันบักหลาได้มาหน้าเฮาบ่ว่าประมาณ6โมงแม่มา6โมงเช้า บ่ได้ล่ะล่ะบ่ทันได้ไปจักเทื่อ แต่เมื่อคืนนี้ท่านไปหน้าอยู่โอ้แม่นเลยแหละ
เพิ่นย่างเลาะนาให้
เพิ่นย่างเบิ่งให้หมดแล้วเนาะดูแลให้หมด
ดูแลให้ ดีให้เนาะ
แต่ปานนั้นเขายังมาลักเอาเครื่องตัดหญ้าที่หลังเฮาหมกม่วงนั่น
เอาคือลักได้
แม่น ปู่กับย่านอนหลับที่ว่าตี2เขามาเอาเนาะ อุ้ย
ผู้ขับยานอนหลับ
เพิ่นคือบ่จาดให้
เพิ่นจากกันไกลเนาะ
ตี 2เจ้าของเขาเมื่อกินข้าวหิวข้าวตี2ค่อยมีที่เจ้าของก็ได้
เอานอนนาบ่แม่
เขามีที่ต้องรอ เพราะว่าของนี่แต่คือเขาลักเอา
บ่แม่นตี 2แม่เคยมานอนนาอยู่
ธรรมดาแล้วมาหยอกเอา
ธรรมดา แม่เคยมา หน้านั่นน่ะ
จ้า
มาหดพริกกันหน้าหนาวหดพริกแม่มาตั้งที่สองอีหลีแม่ประตัวนี่
อ้าที่สองหนูบ่มาเลย เลิกปานนั้น
มา แม่กับญาตินี่มันก็ดีๆของแม่อยู่แม่
โอ้ยชินแล้วมันบ่
บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วเนาะ
กินแล้ว
เดือนหงายนี่มาเลยมันบ่
มืดก็มาใต้โค้งห้องไปเร็ว
โอ้ยมันพาเขาซุ่มไปตัดไป
ไม่ใช่อัน
ไต่เห็ด
ไม่ใช่สู้ปลูกอยู่ทางนั้นเพิ่นเป็นกระเทยเนาะ
จ้า
เพิ่นแล่นกลางคืนเพิ่นเห็นคนนอนอยู่เถียงนั่นขี้ยานอนหลับ
จ้า
บ้านนี้ว่าขี้ยาแล้วลงเถียงได้ที่รถมาหาแม่อยู่นะเห็นคนแม่ พอแต่มันชี้มาหอดนี่เลยแม่ก็ว่า มึงมาหยังแม่ก็เลยว่านี่
อืม
มึงมาหยังมึงมาหาผู้ใดอยู่นี่มาหาข้องสิขี่รถกลับอาลาดเลย
โอ้ย โอ้ยเพิ่นบ่ย้านคน
อันรู้จักมันอยู่ไหมรู้จักหน้าคนอยู่เนาะมันสิมาเอ็ดหยังเขาก็บ่เคยได้มันเป็นคนแปลกหน้ามา
อ้าว สรุปตัวเลขแม่จิตนี่เด้อพี่น้อง ตามนี้เลยนะคะ เว้าหลายบ่ได้ลมพัด
คุณ ประกวบกับอันบ่มีข้างใส่นะแม่มากบ่ได้แม่เจ็บแขนแม่ยกบ่ได้
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเรียกของแม่กิตนะครับ สำหรับผมในถ่ายคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่กิตล่าสุด49ออก94งวดนี้ก็ฝันอีกแล้ว ฝันว่าผู้ชายมาเขียนเลขให้ งวดวันที่16กันยายน67นะครับ เพิ่นมาเขียนให้ก็เป็นมีเลข4เลข0เลข3เลข0นะครับ ตัดเป็นเลข3ตัวก็เป็น430 030 034นะครับตัดเป็น2ตัวก็เป็น30 03 04 40นะครับ แม่กินแล้วก็ มักหรือว่าเน้นให้30นะครับ ไปครับบนล่างนะครับเป็นแนวทางถือตักสลากกินแบ่งของรัฐบาล ก็หวังไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินฟังแล้วนะครับสำหรับผมถ่ายคลิปนี้ขอยุติเพียงส่ำนี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดีสวัสดีครับ